แล้วซะกัน ตรงนี้กับพวกป้ากับ ง่าย
ไปทำความสะอาด
ว่าจะเป็นวัดเป็นใดเป็นไขเป็นนาวเขาไปอยู่ในหัน
แม่นบ่คือขั้นก็ไป ขั้นก็ไปต้องยังเหรอ
อ่ะไปแม่เอาไปต่อเพิ่นแม่เพิ่นแล้ว เอานี่น้ำเฮา ใส่แล้วบ่สิ
เอาจับกันเด้อจับเลย เอาผู้นั้นมันยาในผู้นี้น้อย
เพิ่นสงน้ำซื่อๆเด้อ
ยังไหนไม่รี
ยัง
มันพาบ่
บ่จ้า อันอัน ได้
มาเมื่อวัน
เพิ่นบ่ได้ยินแหม่เพิ่น
มาส่งเลยบ้านส่งเลยลูกส่งเลย
โอ้ บ่ บ่จ้าบ่จ้าบ่
ผู้เฒ่าบ้านผู้เฒ่าไป
เข้าเข้าไป
เออเออ
โอ้ก็ลูกยากเล็กน้อย
บาดบาดนี้ก็ได้สงพระอยู่บ่จ้าหรือจังได เนาะสงพระนั่นแล้วก็มาสง
นี่เราจะมาส่งพระคุณเจ้าเพิ่น
จ้ะ
เอาลิ้นตักมากันนะ
อาจารย์เขาสามารถเปลี่ยนได้ บ่ได้เอามาตรงมือก็ได้
ส่งมือส่งมือ
เป็นตะเปียกบ่บ่มีแนวห้องเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็น
จ้ะ หดหน่อยๆเอาเด้อพ่อจาน สมัยโบราณโบราณเฮาตะกี้เนาะสงพระนี่โอ้
น้ำไหลเทจากจาก
เอาย่านางไปไปต่อ
ถ้าเว้าตามหลักหนังสืออีหลี
ไผเหรอ
เอาพุ่นไปสงพระ
มันบ่เป็นแนวง่ายเด้มาเป็นวันสงกรานต์
จังได๋
เอานั่นไปสงน้ำเพิ่นแหม่
จังว่านั่งต้องนั่ง
พ่อใหญ่แสงเจ้าสงและบ่สงเพิ่นและบ่
บ่ท่านสงแล้ว
เอาคือบ่ไปก่อน
อ่านบอกว่าประวัติวันสงกรานต์
เอาไปทางพี่ก่อนพี่
ก็ได้นั่งก็ได้เราไม่นั่งนั่งนั่ง
บ่นั่งก็ได้ดอกไม่นั่งเจ้าวันนั้น
เจ้า
บ่แข็ง
นั่งนั่งกับลูกยากแต่ใส่บาตร
ขออโทษขออภัยเพิ่น
จากกูจาก
นั่งยาก ได้ได้ สบาย
มันคนเด้อตาดำ
เอาเลย
เอาไปต่อพุ่นเด้อลูกเด้อ ไปแม่ไปแม่ลูกไปทั้งพุ่นไปไปต่อสงพระ ไปทั้งพุ่นก่อนจ้ะพุ่นไปทางมาแต่ทั้งพุ่น ไปเอาว่างให้พุ่นเด้อยายลิ
แต่ว่าผู้เฒ่า
สงแล้วไป จากนี้ก่อน
มาได้ลูกหลานมาสงพาเด้อบ้านแท้ไปแท้
สงพระพุทธรูปก่อน
เจ้าให้เก็บซะเด้อไม่เร็วเด้อ
สงพระพุทธรูป
สาธุสาธุ
เออเด้อเด้อ มาส่งวัดของคนมีชีวิตเด้อ ความหายใหญ่นี่ หอนเงี้ยมัน
ไปแม่ไปได้หรือบ่ เอา
ฮะ เอา
อ่าถวยเศร้าปวดหัว เอาหน่อย เปียง เอาเป็นหยัง คุณแม่คุณแม่คัน
มามาเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว
เลื่อนเลื่อนเด้อ